โอ้ย so many หนังสือ
Everyone remember how to cast a pulse.
อ่านเข้าไปสิ
ฮ่าอ่านได้สิ ไม่เยะไม่เยะอ้าวตายแล้วเหรอ
Oh yeah.
ถ้ากบช็อกโกแลตมันมีชีวิตมันขยับได้ แก้มจะกล้ากินมันไหม
หนูไม่ <laughs> ไม่สนใจกบอยู่แล้วนะพี่
กบช็อกโกแลตเลยนะอร่อยนะ <laughs> อร่อยไหมไม่
พี่เคยกินหรือไงอ่ะฮะกบช็อกโกแลตบ้าเปล่า
กบ
เป็นคนยังไงกินกบช็อกโกแลตอ่ะ
เนี่ยกบช็อกโกแลตไง
Definitely not supposed to be in here.
เอ๊ะ
มันอร่อยนะกบช็อกโกแลตนะแกม
ใครจะบ้ากิน
ต้องเป็นกบช็อกโกแลตที่มีชีวิตด้วยนะแบบขยับได้
<laughs> ไม่
<laughs>
Well, look who it is.
เดี๋ยวว่า พี่โตมาแบบผิดๆว่ะ
Potty and the Weasel. I should have known
ทำไมกบช็อกโกแลตไง
useful rat.
โอ้ยแป๊บหนึ่งนะพี่เจอมัลฟอยนะ
<laughs>
Actually, I do
สวัสดีมาฟอย
สวัสดีมัลฟอยพ่อฉันต้องรู้เรื่องนี้แน่ไอ้พอตเตอร์ แย่แล้วมันปล่อยหนังสือใส่พี่อะ
What's that monstrous looking book?
เรียนรู้ไป ซะ
I believe it's a copy of the
<laughs> จงอ่านหนังสือ
Pass the pages.
We'll knock them out of the air, Harry!
I know I know กระจอกเอาไม่ละ ไม่ปะล่ะไม่ปะล่ะ เฮ้ยทำได้แค่นี้เหรอ
Too many of them!
ทำได้แค่นี้เหรอ
Rictusempra!
หืมหืม
Well done! Is it
ง่ายจัง
scream now? What's happening?
น่ากลัวจัง
ไม่ อืมน่ากลัวจริงใช่ แฮร์รี่สลบไปแล้วแกม
Run!
<laughs> แฮร์รี่สลบไปแล้วน่ากลัวจริง
Door? What? What's out there?
โอ้ save เร็วมากเร็วกว่าสมัยตอนเล่นในเด็ก นี่ไง ไหนอีก ตื่นแฮร์รี่ตื่น แฮร์รี่ตื่นตื่นนั่นละ
None of us is hiding Sirius Black under our cloaks. Go!
Harry! Are you all right?
ได้มาแล้วหนึ่งอันไม่เห็นยากเลย easy แก้มเคยกินไอเยลลี่หลายรสชาติของ Harry Potter ไหม
โอ๊ยยังหนูอยาก
You can jump over pits like this one, Ron.
กินมากเลยหนูอยากรู้ว่า มันจะเป็นยังไง
Hold down the forward arrow key to run towards it.
พี่เคยแดกมันเข้าไปแล้ว แก้ม
When you get to the edge,
เป็น ไง
continue holding the arrow key and press the right mouse button to jump.
อืมรสอ้วก นี่คืออ้วกเนี่ย <laughs> อ้วกแตก
อิว
แต่ก็มีอร่อยนะแบบว่าแตงโมเลมอนเนี้ย
ก็คือถ้าที่กินน้ำพี่ชอบรสอ้วกที่สุด
คืออร่อยจริง ไม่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 
อ๋อไม่หรอก
มันมีรสไส้เดือนด้วยสบู่อะ
แล้วเขาไปเอาอ้วกของใครมาทำไมเขาถึงรู้ว่าอ้วกมันแบบมันควรจะเป็นรสชาติแบบนี้พี่สงสัยไหมอย่างเช่นรส
พี่ว่ามันน่าจะแต่งกลิ่นเฉยๆนะไม่น่าจะเอาอ้วกจริงมาทำนะมันจะโหดร้ายเกินไปเลย นี่ว่ามันจะใจร้ายเกินไปถ้าทำอย่างนั้น
พี่ลองคิดดูเขาไปเอาอ้วกเขาไปนั่งแบบพิสูจน์ของใครมาว่าอุ้ยอ้วกขนาดนี้แหละคนที่แบบว่ากินเข้าไปแล้วจะต้องอ้วกแตกอ้วกแตนแน่
นะครับแดกเข้าไป
That is an imp, Ron. Beware. It might throw exploding wizard crackers.
อิ่ม
ติมมี่
Spells may not be effective in this situation.
แต่ตอนนี้พี่ เจออิมอะไรเงี้ยหน้าตามันกวน กวนส้นตีน
Try not to let the wizard crackers touch you
มากเลยอะ
อิมที่อยู่ในเกมอันนั้นน่ะเหรอ
while they're in the air. When they land, you can pick them up.
ใช่ ใน Apex Legends อะ
But be careful. If you're not quick enough, the crackers will explode.
เอ๊ะ หนูไม่ตั้งคงตั้งค่าอะไรมาแล้วหนูขี้เกียจทำ
Go ahead, Ron.
ตึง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 
แล้วหนู
See if you can pick up a wizard cracker
ตึงตึง
น่าสั่งจริง
and throw it back at the imp.
เกมพี่ว่า Harry Potter ไฟล์เสีย พี่อาจจะต้องลบเกมนี้ทิ้งแล้วล่ะจริง
Harry Potter มันกำลังจะทำความพี่เจ๋ง พี่โดนลอร์ดโวลเดอมอร์เล่นงานแล้วแหละ
ๆคือคือแบบมันมันยืนนิ่งเลยอะแกมันมันยืนฉีกยิ้มกระชากใจสาวให้พี่นะ แต่มันไม่ขยับแล้วมันไม่คิดจะสู้อะพี่เลย
<laughs> พี่กำลังโดนมัน <laughs> ยิ้มกระชากใจโอ้การไม่มี intro มันดีอย่างนี้จริงๆด้วยพี่ปุ้น
พี่กำลัง แต่ยิงยิ้มกระชากใจสู้มัน ไม่เล่นแม่งลบเกมทิ้ง